รับทรัพย์กันไปทั่วหน้าครับ เข้าบนล่าง แปดหกห้าหกสาม สำหรับแนวทางเสือตกถังพลังเงินดี ไปต่องวดใหม่ล่าสุด หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สำหรับงวดเก่าก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ สำหรับแนวทางเสือตกถังของเราใบนี้ครับ เข้า หกห้า แล้วก็ หกสาม นะครับ เข้าทั้งตัวเด่นและก็ตัวรองครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ตามด้วยนะครับ ใครที่ไม่ได้ตามก็ไม่เป็นไรครับ เราไปดูของงวดใหม่ ปล่อยต่อมาไวไปไวนะครับ งวดนี้ เพื่อสมาชิกของเราจะได้หาซื้อตัวเลขที่ชอบได้ทันครับ มาดูกันเลยครับ งวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เด่น หนึ่ง รอง เจ็ด ครับ เด่น หนึ่ง แล้วก็รอง เจ็ด นะครับ อันนี้ก็เป็นเลขวิ่งของเขาให้เด่น หนึ่ง กับรอง เจ็ด มา หรือใครชอบจะเอาไปจับคู่กันทั้ง หนึ่ง กับ เจ็ด ก็ได้นะครับ สำหรับเลขชุด สาม ตัวก็จะมีดังนี้นะครับ เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดศูนย์ ถัดลงมาก็จะเป็นตัวเลขชุด สอง ตัวนะครับ ก็จะมี หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด แล้วก็ เจ็ดเก้า ครับ สำหรับตัวเลขที่เน้นวงกลมให้ก็คือ หนึ่งสาม หนึ่งเก้า เจ็ดสาม แล้วก็ เจ็ดเก้า นะครับ จับตาตัวเลขที่วงกลมแล้วก็เน้นให้ไว้ดีๆนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วตัวเลขที่เน้นในวงกลมก็เข้าเต็มๆเลยครับ หกห้า นั่นเองนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่งบน้อยอยากตามแค่ตัวเน้นในวงกลมนั้นก็ได้นะครับ มีแค่สี่ชุดสี่หางเท่านั้นนะครับ หนึ่งสาม หนึ่งเก้า เจ็ดสาม แล้วก็ เจ็ดเก้า ครับ และก็อย่าลืมติดตัวเลขชุดสามตัวไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางงวดก็มาตรงๆเลยครับ สำหรับตัวเลขชุดสามตัวของเขาก็ยังแม่นอยู่ครับ และนี่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเลขนาคาแปดเก้าด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดแนวทางแล้วก็คลิปต่อไปจากทางช่องของเรานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม